ส่วนวิธีการถอดหน้ากากนะครับ ผมจะ ถอดให้ดูนะครับ ถอดหน้ากากให้กดข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะมีเป็น คล้ายๆกับเป็นปุ่มอยู่ตรงข้างล่างนะเรากดเข้าไปจะ เป็น เหมือนกับสวิตช์นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ ถอดหน้ากากนะครับสำหรับลูกค้าที่จะถอดหน้ากากเองกดตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็ดันลงนะครับ ดันลงแล้วก็ดันขึ้นปุ๊บนะครับ นะครับนี่คือการถอดหน้ากากนะครับ ทีนี้เวลาใส่นะครับก็ ใส่ข้างบนก่อนเป็นลิ้นชักเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็กดปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะบูตนะครับ สวัสดีท่านครับ อยู่กับ SQ-Shop นะครับ วันนี้ก็ นะครับ จะ test ตัว เครื่องเล่นนะครับ test ส่งลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าสั่งซื้อไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ ตัวนี้มันจะเป็น ฟอนต์ที่มากับรถ All New Isuzu นะครับ ตัวนี้ ข้อดีตัวนี้ก็คือมันจะมีเป็นแผนที่ ลายเส้นถูกต้องของ Garmin นะครับในตัวนะครับ ซึ่งก็ตัวนี้ test เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำวิดีโอให้ลูกค้าด้วยนะครับ แผนที่นี้อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าการทำงานก็จะเร็วนะครับ อัปเดตเวอร์ชันให้เรียบร้อย แล้วก็ อัปเดตแผนที่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ
ขับที่เส้นทางแนะนำ
ข้อดีของฟอนต์นะครับ ฟอนต์แบรนด์เนมก็คือ นะครับ อันดับแรกอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของเสียงนะครับ คุณภาพเสียงมันจะค่อนข้างจะ ถ้าคนฟังอยู่บ่อยๆก็จะรู้นะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าแบรนด์อื่นๆจะไม่ดีนะครับ แต่ว่าแบรนด์แต่ละตัวยี่ห้อแต่ละตัวของจีนหรือของอะไรเขาก็จะมี เขาจะมี จุดเด่นของเขาไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฟอนต์แบรนด์เนมพวก Kenwood Pioneer จี วี ซี เนี่ยมันเหมาะสำหรับ เรียกว่าถ้าเน้นเรื่องเสียงแล้วก็ความแม่นยำเรื่องความคงทนความชัวร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ อันนี้แผนที่นำทาง อันนี้เป็นของ Garmin นะครับ ถ้าเกิดอันนี้เวลาถ้าเกิดว่าจะเอา จะดูการ์ดของแผนที่หรือว่านำไปอัปเดตก็ดูตรงนี้นะครับให้กดปุ่มตรงนี้แช่ไว้นะครับ เขาจะดังสองครั้งติดๆนะครับ การ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มีสติกเกอร์ของ Kenwood เรียบร้อยนะครับอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับนี่คือแผนที่นะครับ เราสามารถแบ่งหน้าจอได้
ขับที่เส้นทางแนะนำ
นะครับ ลองแผ่นนะครับ แผ่นดิสนะครับ อย่างนี้นะครับ หรือจะ เลือก อให้สามารถดูสองจอได้นะครับ นี่ครับ ซึ่ง Kenwood ตัวนี้ฟังก์ชันนี้เขาจะมีมานานแล้วนะครับ อันนี้เล่นแผ่นนะครับ ออกจากแผนที่นำทางนะครับ นะครับ ฟังก์ชันอย่างอื่นก็มีนะครับเนี่ยจะมีตัว บลูทูธนะครับบลูทูธนี่ก็จะเป็นบลูทูธรับโทรศัพท์แล้วก็ บลูทูธฟังเพลง เสียงเพลงจาก YouTube ฟอนต์ตัวนี้ผมเคย ทำวิดีโอหลายรอบแล้วนะครับก็ฟังก์ชัน เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Kenwood ตัวนี้นะครับ ที่มากับรถ All New นะครับนี่ครับ Touch Screen ก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับ มีอะไรบ้างอ่า ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ก็ตัวนี้นะครับ test นะครับ Auto Play นะครับเล่นเลยนะครับ นี่ครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนวิธีการถอดหน้ากากนะครับ ผมจะ อถอดให้ดูนะครับ ถอดหน้ากากให้กดข้างล่างตรงนี้นะครับเขาจะมีเป็น คล้ายๆกับเป็นปุ่มอยู่ตรงข้างล่างนะเรากดเข้าไปจะ เป็น เหมือนกับสวิตช์นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ ถอดหน้ากากนะครับสำหรับลูกค้าที่จะถอดหน้ากากเองกดตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็ดันลงนะครับ ดันลงแล้วก็ดันขึ้นปุ๊บนะครับ นะครับนี่คือการถอดหน้ากากนะครับ ทีนี้เวลาใส่นะครับก็ ใส่ข้างบนก่อนเป็นลิ้นชักเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็กดปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะบูตนะครับ ในชุดของเขาก็จะมีนะครับ เสา จี พี เอส นะครับ มีให้นะครับ เป็นชุดสัญญาณ อาร์ ซี เอ ก็จะมี Output กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ กรอบที่ถอดออกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดปลั๊กตัวนี้ลูกค้าไปใส่กับ ดี แม็ก นะครับ มันจะเป็น ปลั๊กตรงของ ดี แม็ก เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ไมค์บลูทูธนะครับ จุดเด่นๆของตัวนี้ก็คือ Kenwood ลืมบอกรุ่นนะครับ ดี เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดสามแปดศูนย์ บี ที ตัวนี้จะอยู่กับ มากับ All New D-Max นะครับ ปีสองประมาณ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับ นะครับ ข้อดีก็คืออันที่หนึ่งก็คือนะครับเรื่องของเสียงนะครับ เวลาเราลงชุดใหญ่นะครับ รายละเอียดของเสียงได้ อันอันที่สองก็คือระบบบลูทูธเสียงชัดนะครับ แล้วก็ Audio เสียงที่ออกมาจะเป็น ยี่สิบสี่ บิตนะครับบลูทูธ ถอดรหัส ยี่สิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็ แผนที่นำทางนะครับ ตัวนี้ แผนที่นำทางเป็นของ Garmin นะครับ นะครับ Garmin นี่คือเราสามารถ อัปเดตได้ตลอดเวลานะครับ เป็นโปรแกรม ถ้าเป็นของ Kenwood ตัวนี้เราสามารถโหลด มาอัปเดตเองได้เลยนะครับ โอเคก็อันนี้จะเป็นการ test ให้ลูกค้านะครับ อ่าก็ ส่วนใหญ่ผมเวลาผม test สินค้าให้ลูกค้าผมก็จะ ทำวิดีโอให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ เผื่อท่านใดที่ ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็ อาจจะเป็น เรียกว่ามีจุดที่ การใช้งานหรือว่าอะไรพวกนี้ครับอย่าสาสามารถสอบถามมาทางแชทได้นะครับเพราะว่า สินค้าตัวนี้เราอยู่กับเขาค่อนข้างจะบ่อยก็ แม้กระทั่งการเปลี่ยนตัว บอร์ดบอร์ดบอร์ดหลักนะครับที่ที่ที่ front ตัวนี้เขามีปัญหากันเยอะก็คือ แต่แก้แล้วใช้ได้นานนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนบอร์ดแล้วนะครับ โอเคก็ test เป็น วิดีโอให้ลูกค้าประมาณนี้นะครับแล้วก็ ทำการจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ครบหรือยัง อืมน่าจะครบแล้วมั้งครับเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้นะครับ ให้ดูสภาพตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับสภาพสวยนะครับ คือ ถ้า front ตัวนี้ถ้าเกิดว่า ใช้งานที่แบบเขาเรียกว่า ยังไม่ช้ำนะครับ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ สภาพสวยครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ยังใช้มากปีได้มากปีนะครับเพราะว่า front แบรนด์เนมผมผม จากประสบการณ์ที่อยู่กับ ไอ้พวกเครื่องเสียงพวกนี้มานานแล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูวิดีโอนะครับก็อันนี้เป็นการ test นะครับก็ เผื่อ จุดไหนเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านก็อาจจะเอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็ front นะครับ front เกี่ยวกับปัญหาเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์ปัญหาเรื่องของการใช้ front พวกนี้นะครับถ้าเกิดว่า ท่านใดมีข้อข้อสงสัยหรือว่า อยากติดตั้งเองหรือว่าอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการซ่อมการเสียอะไรพวกนี้ครับ ก็ทักทางทางแชทได้นะครับ เผื่อท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่นะครับโอเค ขอบคุณนะครับสำหรับวิดีโอนี้ที่รับชมนะครับสวัสดีครับ